เบียร์กูเจอมึงอีกแล้วนะมึงถอนหายใจหาพ่อมึงเหรอ
มึงรู้ได้ไงพ่อกูหายกูก็ถอนหายใจหาพ่อกูนี่แหละ
ไอ้เช่นนี่ติดตลก
ติดตลกอะไรกูไม่ใช่หม่ำ
ฮะ
กูไม่ใช่หม่ำ
มึงไงเป็นใครไอ้เท่ง
เท่งเออมึงรู้ได้ไงวะไอ้สัสเอ้ย
เออ มึงว่าเสียงแบบกูเนี่ยอายุเท่าไหร่
น่าจะ หนึ่งร้อยได้หนึ่งร้อยปีได้
โอ้มึงอะหนึ่งร้อยอะมันไม่ไม่มึงแบนถูกมึงแบกกูให้ได้นะเกมเนี้ย
เออได้ได้
น่ะเล่นโจ๊กก่อนได้ไหมเจะมึงอยู่นี่
กูตายกูตายกูตาย เฮ้ยกูรอดเพื่อนขอบใจเพื่อนเลิฟ
สวย สวยเพื่อน ปล่อยบนได้เลย
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ต้องไปแล้วเว้ย ต้องหนีอะกู
จื้อตาย ถ้าเหนือถ้าพูดเหนือไปว่าอยากอยากมีอะไรกันอะ
ฮะ นี่นะ
อยากมีอะไรกันอะต้องพูดพูดว่าอะไร
ทำหีที่ลูก
ครับมีคิวอะไร
เบียร์กูเจอมึงอีกแล้วนะ
ใครวะ
อ้าวไอสัตว์ฟอเรนไงโง่ไม่ไม่มึงจะแบน มึงจะแบนเอลสูกูหาพ่อมึงเหรอ
มึงขอมาก่อนเร็วๆ
อ้าวอ้าวไอ้เหี้ยนี่ผ่าน
กูไม่ชอบเอลสูกูแพ้ไปเอลสูมาสองเกมแล้วเนี่ย
ไอ้สัตว์ มึงเจอคนโง่ไงควาย
หงุดหงุดจิตหงิดชิบหายเลยเนี่ย
มึงหงิดบ้านเพิ่มมึงฟอเรนกูก็แบกมึงนะไอ้ควาย มึงถอนหายใจหาพ่อมึงเหรอ
มึงรู้ได้ไงพ่อกูหายกูก็ถอนหายใจหาพ่อกูนี่แหละ
ไอ้เช่นนี่ติดตลก
ติดตลกอะไรกูไม่ใช่หม่ำ
ฮะ
กูไม่ใช่หม่ำ
มึงไงเป็นใครไอ้เท่ง
เท่งเออมึงรู้ได้ไงวะไอ้สัสเอ้ย
เออ ไอ้สัตว์ไอ้นั่นเถอะไม่ไม่เกคนเล่นเยอะแยะทำไมกูต้องมาเจอคนอย่างมึงอีก เอาเทียนี่ตลกเอา
แล้วแล้วมึงจำกูได้ไงอ่ะ
ได้ นี่ไงเบียร์ฟันก็แปลงนี่ไงคือส้นตีนอย่างมึงเนี่ยเบาหน่อยเบา
เอ้ยยังน่าจำกูได้
แล้วแล้วตาที่กูเล่นฟอร์เรนแบกมึงจริงไหม
โคตรแบกเลยเพื่อนเพื่อนเลิฟ
เออไม่ไม่เอาดีๆเนี่ยมึงอายุเท่าไหร่กูถามจริงๆเออเนี่ยมึงติดตลกอีกอะ
แต่ดีๆใช่ป่ะ เวทตลก
เออมึงอายุเท่าไหร่
ไอไอ สิบแปด
น่ะมึงคิดนานมึงมึงมึงโง่กูแล้วมึงนานคิดพ่อมึงอายุมึงยังคิดอะไอสัตว์
เออ เอาเอาเอาสาระเลยกูเอาสาระเลยคือกูไม่ได้โกหกเลยนะตรงๆเลย
เออบาง
ยี่สิบสี่อ่ะเชื่อกูป่ะอ่ะกูพูดแบบสาระ
กูไม่เชื่อ
อ้าว
เอา มึงมึงสาบานไหมว่ามึงยี่สิบสี่
เออกูสาบานกี่เดือนสาบานเลยเนี่ย
แล้วไม่ไม่แล้วมึงว่าเสียงแบบกูเนี่ยอายุเท่าไหร่
น่าจะ หนึ่งร้อยได้หนึ่งร้อยปีได้
พ่อมึงอะหนึ่งร้อยอะมัน ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ด่ากูแก่ไอ้ส้นตีน
เอาอายุเท่าไหร่อ่ะอ่ะเฉลยเฉลยเฉลย
กูกูยี่สิบเอ็ดเอง
ยี่สิบเอ็ดเออมึงน้องกูนี่หว่าเฮ้
น้องน้องน้องแล้วเป็นครูเลยอ่ะ
เอ้ย
น้องใส่หน้ามึงด้วย ไม่ไม่มึงแบนกูมึงแบกกูให้ได้นะเกมเนี้ยไอ้เหี้ยคิดเอา
อยากรู้จังว่า
เออได้ได้
ไม่ใช่อย่างล้อเลี้ยว
ต่อจากนี้
ดำเหี้ยอะไรก็ไม่ตายไม่มี damage
กูเล่นแต่นาคอส
แล้วแล้วมึงหยิบคีล่ามาโคตรพ่อมึงอะเล่น
มันไอ้นี่ไงโจ๊กเกอร์ไง กูมาเลือกเลือกตัวมาแก้ทางกันเนี่ย
ความคิดดี
กลิ่นอาย
แต่ถ้ามึงแพ้ทางมันนะไอ้สัตว์ ตัวมาแก้ทาง เออดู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 
เฮ้ ย
เอาแม่งดิเอาแม่งดิ
ขอกอดหน่อย
เนี่ยเนี่ยกูใส่เนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยกูจะตายเพราะยุ้ยเนี่ย
เนี่ยไอ้สัตว์
สวยเพื่อนดูสวยสวยกูได้ assist ด้วย ถ้า offlane โดนกดนะ กูจะต้องเล่นยากเนี่ย
เฮียเราอัปเดตโดน ไปกับเขาอะ
เกิดอะไรขึ้นกับที่มันดิ้นระหว่าง
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกู
เพราะว่าลิงโดนกดอยู่แล้ว
ข้า ถ้าข้าจริง
ควายมันก็ต้องโดนโอเมกดอยู่แล้วไหมควาย
เออนั่นแหละมันก็ต้องแบบกูเล่นยากกันทีนะ
มึงต้องไปช่วยมันสิ
กูก็ต้องไปคอยช่วยตลอดใช่ไหม แล้วมันก็เข้าป้อมไปแล้วกูก็ตีไปแล้วทีเนี้ยเออ เย็ดแม่
ตอนนี้กูจะโดน
หลอกให้กูหิว
เออเร็วๆไอ้เหี้ยมังกรจะเกิดไอ้
สิบแปดวิ
เออขึ้นมาดิ
แพนด้า
Dead wrong.
ท่านรีรอแล้ว
อันตีมา
ขึ้นมาตัว
มานาหมด ดักเล่นดิดักเล่นดิ
ดักเหี้ยอะไรมึงดูกูโดนกดถึงหน้าป้อมนี่
ไม่ไม่กูหมายถึงไอ้ต้นไม้
เดี๋ยวเถอะ เฮ้ยใส่ได้แล้วมึงมาใส่ได้นั่นตรงเนี้ย
เจ้าซ่อน
โอ้โห
ใส่ได้อะไรเมดยังไม่มาเลย
โอ้โหไอ้เหี้ยกูโดนชุดเดียวกูจะตายละ เฮ้ยยกสวยจัดมังกรน้อง ตรงนี้ ตรงนี้กูตายดิ
สวยเพื่อน เพื่อน love เพื่อน love เพื่อนเพื่อนกูมึงอะ
An enemy
วิเอาทำไม
defeated.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กด
ชิบหายแล้วกู
Has been defeated.
เชียยุยตามจุดด้วย
โอ้โห กูว่าจะสวย
โอ้เหี้ยมึงโง่จังวะ
Have been defeated.
ไอ้เหี้ยพอกูตายกูโง่เลย มึงตายกูยังกูเห็นด่ากูเลย
เดี๋ยวลูกเนี่ย มึงมึงด่ากูไม่ได้ไงไอ้เหี้ยมึงหนีมันอยู่
รวมกันเราอยู่
กูนึกว่าจะสวยไฟเมื่อกี้ให้ตายหมดดิเลย
โอ้ยเหี้ยลำโคตรสวยมึงแก
แต่ไม่ตาย
เออตายเหี้ยอะไร damage มีไหนไรส้นตีน เกม
An enemy has been defeated.
โอ้ยเหี้ยมันกดกูจังวะไอ้เหี้ยโจ๊ก
จริงๆนะ
มาต้นไม้ใจเย็นใจเย็นไอ้เหี้ยเล่นไม่ได้
Uh-uh.
เนาะ ใส่แน่แน่เดี๋ยวกูใส่แน่แน่ ตบใส่เพื่อน โอ้เหี้ย
เอาดิเอาดิเอาดิถ้าจะเล่นก็เล่นเลย
กำลังไปหา
มาแล้วเพื่อน
นี่มานี่มันเจ็บอยู่มันเจ็บอยู่
ให้กูเข้าเลยปะ กูก็เสียตีฟรีแล้ว
เหี้ย โอ้ยไอ้สัส
อืม
เพื่อนหมดละมึงค่อยเข้าไอ้ส้นตีนไปไปมึงไปหาตังค์ก่อนไป
เออกูจะฟาร์มแล้วเนี่ยกูมึงอย่าทำให้กูหิวดิ
skill ultimate พร้อมแล้ว
เฮ้ยมึงช่วยลิงดิ เยลี่ไอ้สัส เอ้ยเอ้ยไอ้เฮียบนกูตายนะเนี่ยไม่มีใครมา
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เฮ้ยเพื่อนมาหน่อย
ไปเลยไปเลยไปเลยกันไม่อยู่ไปเลย
เฮีย
ป้อมเลนมังกร
ได้ล่างได้ละ
เอ้ย
ของเราถูกโจมตี
มาดิลิง
Your tower has been destroyed.
อันไหนตัวจริงกันนะ
Enemy ultimate.
<laughs>
An ally has been defeated.
ไอ้ชาติไม่ตายอีก
Enemy.
โอ้ยลิงด่าอะไรไอ้เฮียลงไปรับกลางไหม
โทษที มันแข็งวะเพนด้าอยู่ไหน
แพนด้าอยู่กับกูเมื่อกี้
เลนกลางของเราถูกโจมตี
โอ้ยกลางแตก
Your team has destroyed a tower.
เอ้ ย
Your tower has
รถ รถ
เกมนี้ยับ
been destroyed.
หนึ่งอา
หัวโจกอยู่ปะ
ของแม่จังกำลังไปหานะ
เอาเล่นนี่เล่นนี่เล่นดิ
เนี่ยเล่นโจ๊กก่อนได้ไหมเจะนี่อยู่นี่
กูตายกูตายกูตาย
You have defeated an enemy.
เฮ้ยกูรอดเพื่อน
An
ขอบใจเพื่อนเลิฟ
has been defeated.
ตาย โอ้
Enemy ultimate.
ตายแทนมึง
Shut down.
แต่เมื่อกี้กูจะตายแล้วนะเมื่อกี้แต่มันกูสเต็ปไง
โอ้
ระวัง Dark Slayer ให้ที โจมตี Abyssal Dragon
เด็ก เป็น
ใจเย็นนะไว้ฟาร์มมัน
ได้อะไรก็ต้องได้ ไม่ต้องตกใจ
You have defeated an enemy.
เฮ้ย
มึงจะว่ากูโหดใช่ปะ
อย่าคิดจะไปไหน
ยุ้ยไอสัตว์ยุ้ยอีส้นตีน เอ้งตายเลย
Enemy onslaught.
เดี๋ยวกูขอแดงนะเว้ยเพื่อน
อยากรู้จังว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อจากนี้
เออเคลียร์ได้แล้วแหละ มึงไปชนเลยชนเลนกับโอมินได้ปะ
หนีอยู่ไหนวะ
ก็ดู
สวยอยู่
ว่าลิงก็โดนกดอยู่แล้วอะ เนี่ยมึงยืนแบบ ไปเจอโอมินเอานะ
อย่าคิดจะไปไหน
อยู่นี่สองตัว
โอเมนไม่โผล่เลยวะโอเมนโผล่บน ปิดโอเมนได้ไหมลิงลิงมาดิ
คือคนที่พิเศษ
กูเล่นสูงอยู่นะเว้ย
เออมึงล่อไป ปิดปิดมามา
เจ้าซ่อน
รวมตัว
ต้องเล่นให้ได้เว้ย โดนละสัตว์
An ally has been defeated.
อย่าบอกนะไม่ตายเออสวย
ไม่ตายก็เลี้ยงไม่ตัว
หญิงกูสามตัว
อันไหนตัวจริง
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
นะ
จัง
Your tower has been destroyed.
ขอแดงแล้วเมด เออเอาไปเลยเอาไปเลย
เมียดไหนวะ
เมดเมดเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ย
ปล่อยเฮ้ยเฮียฝั่งคนไม่มีมานา
แพนด้ามาแพนด้ามา
แพนด้าขึ้น
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ขึ้นกับคนที่มายุ่งระหว่าง
ไม่ไม่ได้ลบเกมทิ้งอะนะไม่ได้จ็อกเกอร์
กับเซฟีน่างั้น ถ้าฆ่าฉันไปหมด
An enemy has been defeated.
ลบก่อนเลยได้ไหม
อืม
Dead wrong.
เออมึงตีดาวไปก็ได้
เออตีได้อยู่
เจ้าซ่อน ค่ะ
ระวังมันเผื่อ ตัวกลัวเอาดาร์กยากเลยทีเนี้ย
อยากลาดปะมัน มันอยากเอามันจะเอาไงเราต้องลาดเลย
คือตายเนี่ย
An enemy has been defeated.
สวยครับผมมันตีผมมาครับผม
โอ๊ยโอ้ยเฮียกูโดนดาร์กตีตาย
Executed.
เออ โอ้ damage มึงเบามากเลยเพื่อน
มัน มันเล่นไม่ได้อะ
นู่นนู่นเอา ต้องต้องย้ำว่ะไอ้เหี้ยมันเล่นกันสามอ่ะ
เออ
ต้องย้ำหา
ต้องดึงมันออกอะ มึงมึงแยกแยกไปเลย
นะ
เออกูแยกหาตรง ตรงนั้นเอ้ยโจ๊ก ulti แล้วโจ๊ก ulti แล้ว
เจ้าซ่อน
เป็นไงกูตาย สวย สวยเพื่อน
An ally
ปล่อยบนได้เลย
defeated.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เอ้าเฮียไม่ตายเฮ้ยเฮียก็ตกเกมเลยนึกว่าตาย
สวยเพื่อน ตายตาย ไปเล่นได้นะ โอ้
ยุยแรงวะ
รออะไร
ตัวบัว
เล่นได้แตกอ่ะ
อย่าคิดจะไปไหน
แต่เดี๋ยวมันต้องเคลียร์ดังแน่โอเมนย้ำแน่
Tower.
รวมตัว
กำลังไปหานะ
จะเอาโอเมนให้ได้
โยกมากลางมากลาง
แพนด้าอยู่ไหนวะ
เออดิ
แพนด้าอยู่แพนด้าอยู่นี่แพนด้าอยู่บน
เดี๋ยว ตรงกลางแน่นะ
เฮ้ยไหนปิดโอมินได้ปะ
โอ้เฮีย
เจฟีรา
คลิปโคตรเร็ว
เป็นของข้า
เฮ้ยเชี่ยเลยนะ
An enemy has been defeated.
เฮ้ยโจ๊กเพิ่งไปโจ๊กกำลังไปแล้วเว้ย ไม่หนีกู
ยื้อตาย
Dominate.
สวยเพื่อนโจ๊กเข้าหลังโจ๊กเข้าหลัง
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ skill ยังมา
ปากเอากลางนะ
จาก
เดี๋ยวกลางเอากลางมาเลยทางกลางมา
Your team has destroyed a tower.
ไม่ต้องตกใจ
Your team has destroyed a tower.
กลิ่นอายกำลังไปหา
เออมา
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยใจเย็นนะเว้ย
Legendary!
ความตายรอ
โอ้อยากล้ำนี่หว่า
Your team has destroyed a tower.
มันไม่ได้ หรอก
อย่าคิดจะไปไหน
โทษทีเพื่อนทุเรียนไปเอาอยู่บ้านเลย
ขอกอดหน่อย
มังกรได้นะเพื่อน
ได้ได้ได้กำลังจะไป
ดาร์กก็ได้ เดี๋ยวกูทำล่างเอา
ตัดแดงแล้ว
เอาได้ใช่ไหม น่าจะลงมาเอาดาร์กว่ะ ที่เอามังกรเนี่ยเดี๋ยวกูยื้อเล่นด้วยรวมรวมมาเล่นผม ตรงนู่น
เปิดได้เปิดได้เปิดได้ได้
สองบัฟได้ มามามาดาร์กมาดาร์กเร็ว
ของข้า
เร็ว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  โอ้ไอ้ส้นตีน ยังติดคืออีกเนาะ
มันสูงมันสูงมันหนามันหนาเกินมันหนาเกิน
ดาร์ก
เดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จของมาแป๊บนึง
นี่นะฮะเบอร์กูบอกเงินสี่สิบบาท โอ้ย
ช่วยดู ทูเล
ผมมีตังค์ซื้อนะบอกก่อน
แมงบอกเล่าได้ก็บอกหามเลย
บอกหาบ้านซื้อ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
มึงพูดภาษาอะไร
ภาษาเหนือภาษาลาว
อ๋อ <laughs> รู้ภาษาภาษาเรา
เกมนำอยู่ค่อยๆเล่นก็ได้ประคอง
ถ้าเหนือถ้าพูดเหนือไปว่าอยากอยากมีอะไรกันอ่ะ
นะ นี่นะ
อยากมีอะไรกันอ่ะต้องพูดพูดว่าอะไร
ทำหีที่ลูก
สาระพูดจริงๆเลยวะเนี่ย จริงๆเลยวะ
มันมันโวยมันมันพูดยังไงไอ้เหี้ยเขาไม่ได้สอนพูดซะหน่อย อยากมีกัน
An ally has been
เงี้ย
อะไรกูตาย
defeated.
คำฮีคิรุอะไร
คนที่พิเศษที่สุด
เอาไอ้เชี่ยนี่ขำ
โอ้
ไอ้เชี่ยรั่วเฉย
เดี๋ยวก็ต้องแบบมีดิแบบคำมันมันไม่เหมือนกันใช่ปะล่ะ
เออ
ต้นไม้กู
เจ้าซ่อน
โจมตี
ไปเล่นได้
โอเมน
ไม้มันรอซื้อเยอะ
ลืมเกมเยอะโอเวนจะจับมานะ
ยกกดสอง ปิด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 
เซฟีรา
อันติสามวิ เฮ้ยสวยสโลว์ไหมเนี่ย
กำลังไปหานะ
โอ้
Legendary! An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Double kill!
วิโจ๊กเกอร์ฟิกยิงกูหรือวะ โอ้โหตายโจ๊กเกอร์มาเลย ปิดโอเมนได้ปะ มาลิงลิงมา
skill ultimate
มึงกับกูไหว
แล้ว
ตรงนี้กูดึงรอนะ รีบเอา
โอเคสวย
สวยเพื่อน
Defeated an enemy.
มันมาปะมันกลับปะ วิชิมาแล้ว
กลับกลับกลับ
อุ้ย
Enemy ultimate.
ตาย
เหี้ยเป็นหน้ากระโดดแบบสามร้อยเมตร โจ๊กเกอร์มันอันตีไปแล้วนะ เนี่ยเนี่ยลิงลิงเกิดลิงเกิดเฮ้ยไม่ใช่ลิงเกิดแพนด้าเกิด
Has been
สวยสวยสวยมึงดันล่างมึงดันล่าง
ครับพี่ครับ
เออต้องอย่างนี้น้องเฮ้ยแตกหมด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 ไปต้นไม้ไปต้นไม้ก็ใส่สุดต้นไม้ก็ใส่บ้านหูไปแล้วไถไปแล้วไถไปแล้วไถไปแล้วจบจบเลยเพื่อนจบเลยเรียบร้อย
พ่อ อ้วน
super creep จะถูกปล่อยมายังเลนกลาง
Destroyed a tower.
วันนี้ เอาข้าวมาให้
เชดต้นต้นไม้แม่งแทงแทงบ้านแล้วอะเชดเชดตึงจัดเช
super creep ถูกส่ง
ดแล้วเพื่อนกูว้าไปเพื่อนกูว้าเชดโคตรแอคอะโคตรแอคไอ้เหี้ยโคตรแอคอะ ถ้ามึงไม่เจอกูไม่ชนะเนี่ย โอเคเกมนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับสวัสดีครับ